สรัจจังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตตานุภาโวสดารักขโตติ ภริตวานาเมตตังสเมตตาภดันตา อวิกขิตตาจิต ตาปริตตังพนันโต สักเกกาเมจารุเป กิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ดิเปรัตเทจกาเมตรุวนกหเน เกหวัตุม ไมเกเต ภุมมาจายันตุเดวายละตละวิสเม ยักขกันทัพ บานากา ติทันตาสันติเก ยังมนิวรวจนังสาทโวเม สุนันโต มุทันดัสนกาโลอายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภดัน ตา สังฆปยิรุปาสนกา โล อายัมภดัน ตา